เห็นไหม
ใส่เขาก็เลยแล้ว
มันเปียกได้แม่รองเท้า
แม่ ใส่เออใส่เขาแล้ว เอาก็นะ อืม เอาก็ ใช่ดากเด้อ
บอจ้า อัน อันอ่ะใส่ใส่ใส่ น้องพลอยใส่เลยลูก ใส่ได้ไหมคะ โอ้ยจานจานเข่า
จานเขา จานเขากับอีก้อยไหม จานเขากับอีก้อย
อ่ะ อ่ะ
ทางไหน
ยายคือทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีก้อยเข้าก่อน โอ้ย เสียดออกมายังเกือบจะไหนยังบ่เห็ดเอาตีนเข้าน้ำกันนี่ไหม เอาละ อ้าว จังเลยหาคนทำไมเนาะ อีโป้กันนี่
โอ้ เหี้ย เหี้ยยาย
บาย
เอาคนละชุด อ้าว เอาคนละชุดนะลูก พี่พลอย พี่พลอยให้น้องอันหนึ่ง ค่ะ ของหนูอยู่นี่คุณเต้าอ่ะ
แซ่บให้พวกปลา ไอ้ยันก็ตีหัวเขา หมดยัง
เห็นอีสมแล้วแม่ แม่เอ้ย เห็นอีสมแล้วบัดนี้
เฮ้ยยังไปใกล้เด้อ มามากวดเงี้ยนี่เลยเอ้ยเอ้ยไปนะ น้ำ มาพี่มาพี่มาพี่ พี่พลอย พลอยมาย่านเร็ว กวดช่วยหน่อยมามา
เล่นน้ำ บันเทิงว่าจะว่า
ยายว่าให้เด็ก เอาเอาได้ได้โอ้ยเหมือนคนนี้ป่ะ ไอ้ล่ะเขาไม่ เห็นแกดมมึงดมมึงเห็นมึง
เอากวาดบ้าน อ่ากวาดบ้านจ้า พี่พลอยกวาดบ้านนะลูก เออกวาดบ้าน เบาชัดอีหลี พี่พลอยเบาชัดขนาดนี้คำเขา เออ เออ เอาไปให้น้องเพชรเด้อ ไปไหวบ่เนาะเอาไปให้น้องเพชรน้ำ เออเอาไปให้น้องเพชรน้ำ อืม อุ้ยเสียงหยัง ไปแล้ว อืม เอ้า ปู อืมหลวงปู่จ้ายังอ่ะ จ้ายังหลวงปู่จ้ายัง นะเปล่า มีฝุ่น มีฝุ่น ปู ปู อืม อืม
เดี๋ยวค่ะ
อ่ะเสียบคืนเสียบคืน เสียบคืน เสียบได้ไหม
เจ็บ
เสียบคืนได้ไหม อ่ะเสียบคืน เอาป้าทำเหรอลูก
เจ็บ
อ่ะเสียบ นี่ไง
เย้
เย้ ไปใส่ละบัดนี้โอ้แลนหันมาดี นั่นมีผักกันยัง